สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูเต้าส่วนค่ะ เมนูขนมหวานทำทานได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กเลยค่ะ เต้าส่วนหวานหวานมันๆเข้ากันดีสุดๆ กับน้ำกะทิมันๆเค็มๆตัดหน่อยคือดีมาก ใครที่พร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำถั่วเขียวเลาะเปลือกมาล้างน้ำให้สะอาด ขั้นตอนนี้ต้องล้าง 3-4 รอบและแช่ทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงก่อนจะนำมานึ่งนะคะ ต่อไปเทถั่วเขียวเลาะเปลือกของเราลงไปเลย เกลี่ยๆให้ทั่ว จากนั้นปิดฝานึ่งทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ เมื่อครบตามเวลาที่กำหนดแล้วเปิดฝานำไปพักไว้ก่อน ต่อไปใส่แป้งมันลงไปตามด้วยแป้งเท้ายายม่อม และคนให้แป้งละลายดีเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะจนแป้งเข้ากันดี เมื่อละลายเข้ากันดีแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเดือดใส่น้ำตาลทรายลงไป และคนให้ละลายดีเลยค่ะคนไปเรื่อยๆเมื่อน้ำตาลทรายละลายเข้ากันกับน้ำแล้วรอให้เริ่มเดือดใส่ถั่วเขียวเลาะเปลือกของเราลงไป ตามด้วยแป้งที่ละลายไว้ คนต่อให้เหนียวดีนะคะคนจนเข้ากัน เมื่อเต้าส่วนของเราได้ที่แล้วไปค่ะยกลงนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปตั้งหม้อเทกะทิลงไป คนให้กะทิของเราร้อนดี คนไปเรื่อยๆค่ะจนเข้ากันดีและใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะแป้งข้าวเจ้าละลายน้ำและคนต่อได้เลยคนให้เข้ากันดีเลยนะคะให้กะทิของเราข้นดี เมื่อเสร็จแล้วไปเตรียมเสิร์ฟได้เลยตักเต้าส่วนของเราให้พร้อมราดต่อด้วยน้ำกะทิฉ่ำๆค่ะใครชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยได้เลยแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูเต้าส่วนเมนูขนมหวานวัตถุดิบน้อยและอร่อยมากผู้ใหญ่ที่บ้านต้องติดใจแน่นอนและยิ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนขายกันแล้วด้วยแบบนี้ต้องทำตามกันแล้วนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ